มากินอิซุกิ Fresh อุด้งกันรส hot pot สุกิยากิ ที่ให้มาก็จะมีน้ำซุป Fresh อุด้งแล้วก็น่าจะเป็นผักแห้งนะครับเราก็จะใส่น้ำลงไปนะครับ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เส้นอุด้งสดผักแห้งหมูสไลด์ชาบู พอทุกอย่างสุกแล้วเราก็จะใส่ซอสสุกี้ยากิลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับน่ากินมากหมูเยอะกว่าเส้นอีกเราเริ่มที่หมูละกัน ว้าว อร่อยมากรสชาติเหมือนสุกี้ยากิของที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ เรามากินกับทงคัตสึกัน รสสุกี้ยากิก็ต้องกินกับน้ำจิ้มสุกี้นะครับ ทงคัตสึ ร้อนไปหมดเลย หมูสไลด์ซอสสุกี้ มาลองกินทงคัตสึกับน้ำสุกี้กัน ซอสสุกี้กินกับอะไรมันเข้าหมดเลยอะ